โอ้ยฟันใหม่เนาะสู
สวัสดีครับ วันนี้เจริมชีนะครับ พามาดูอาหารป่าครับ อาหารป่าบ่นี่เพื่อนอาหารป่าบ่
อาหารน้ำอาหารน้ำ
หาน้ำเตะ วันนี้อยู่ครบทีมงานครับ
ครับผม
นี่ ดูครับวันนี้ผลงาน ปลากา
ก้อยปลาก้อยปลา
เออก้อยปลาก้อยปลา ฝีมือคุณเตยครับ นั่นอันนั้นคนดังครับนั่น
นะครับผมคนดังครับผม
เสียบไม่แล้วเสียบไม่แล้ว
อืม
เดี๋ยวแม่ปีกอยู่ที่ฮะ
อืม ต้มปลาครับ ลาบปลานกเขาครับ คนรุ่นใหม่ปลอดแอลกอฮอล์นะครับนี่โมมี่เลยมีแต่น้ำโคก <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวพามาเดินมาดูแหล่งวัตถุดิบครับ เรามีหน่วยกล้าตายอยู่สองหน่วยครับ ตอนนี้อยู่ในน้ำ แต่ว่าหน่วยกล้าตายไหม โอ้นี่ครับหน่วยกล้าตายครับ โอ้เห็นไหม
เอาไว้ดิ
ฮะ เอาแน่ โอ้ยเอามัน หน่วยมาหากินปลาที่ยิ่งเปียดไปไหม มีบ่เนี่ยหอยดากด้วยมีบ่ หอยดากมีบ่น่ะ
ที่จะปลาหน่อย
ปลาน้อยกับเบิ้ง นี่ครับหน่วยกล้าตายสองคนครับ อืม
คุณเอเลย
เดี๋ยวพาเราเราพา ย่างลงไปเบิ้งเลยครับนี่ ผลงานเป็นยังไง จากที่ห่างหายกันมานานครับเจริมชี วันนี้ลงสักคลิปก่อน แต่แล้วเนาะทางลงมานี่ เป็นตะกิ่งท่านเนาะ อ่าทางไหม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ อย่าลืม กดกลมากลตะไคร่น้ำเด้อครับเด้อ ไหนไหนเอาขึ้นมาเบิ่งดู หมู่บ้านบ่ได้ทายไว้หมู่บ้านนี่
ปลาบ่มีไหม
โอ้ว่าหอยดากมากคือว่ามีแต่ตัวน้อย
ฮะ
ไหนมีมีแต่ตัวน้อย
มันกล้าได้ตัวเดียวเหรอ
โอ้โห นั่งเป้งเป้งมีบ่ เอาหมดแล้วบัง นี่เซียนกี่ครับเซียนกี่ เด็กลุ่มแม่น้ำชีครับ ไหนยกเบิ่งดูยกเบิ่งดู เกี้ย <laughs> ยกเบิ่งดูเร็วๆพี่น้องเขาอยากเบิ่งนี่
นี่เด้
<laughs> โอ้ ตัวปลาไหม เปี้ยงมีบ่น้ำตัว มันมีอีกตัว
บ่พี่
โอ้
โอ้ยบ้านตัวนี้เนาะ
อืมหมู่บ้านบริไทยหมู่บ้าน
บ้านตัวบักไงเลย
มีครับบรรยากาศการลงมาครับ อืม นั่น เขามีมือซุ่มอยู่ข้างบนน้ำครับ
มามากินข้าวโพด
<laughs>
คือมันมืดป่าประมาณน่ะ
อืม อืม นี่ครับบรรยากาศโอ้ตรงนั้นมีคนตกปลาเลยครับเห็นเห็นไหมครับ นี่ เดี๋ยวสักพักก็เจอกับเจริมชีนะครับ
ใส่ซ้ำอยู่ดีเขาไปยิกเรียปลาไง
ขึ้นไปดูข้างบนกันครับ บ่ได้พ่อกันโดน โดนโดน ถ่ายเทีย โอ้
เจอไม่ยาวอ่ะ
นี่ครับทีมงานครับกำลังก่อไฟกันเต็มเลย มีแต่คนดัง
หนีไม่ได้คนดัง
มีแต่คนดัง
นี่เอาสิเห็นตื้นดีก็ได้
ลาบปลาสูตรบ้านต้นอีกแล้วครับ คุณเตยบ้านต้นลาบปลาอีกแล้ว นี่อ่ะ ก็เริ่มเดือดแล้ว นี่นี่ครับโอ้ ปักโดที่นี่
ปลาคอปลาคอ
คอเตะโอ้ ลุ่มแม่น้ำชีมีปลาช่อนครับ
การทางเราต้องทำแบบนี้
นี่
เรานี่มันเป็นท่านดี
ครับมื้อนี้อยู่กับทีมงานนะครับข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงมาเด้อพี่น้องเพื่ออยู่ใกล้
เอาเลยครับ
แถวนี้ครับ อืม เอาครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ